เรียนดี กีระเด่น ปฏิญาณชัดเจนเน้นวินัย สร้างศรัทธาสังคมแพ้ก็คงดวงใจ ระพีลือไกลไทยทุกคน
โรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางประจำอำเภอค่ายบางระจัน ตั้งอยู่บ้านโคกพร้าว หมู่ที่ 4 ตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2520
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตธนายุทธขำจันทร์
สวัสดีค่ะ มิ้นกชกรลือชาบุตรค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1โรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมครับ
นอกจากประวัติเบื้องต้นของโรงเรียนเราแล้ว วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคม หรือที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ชื่อย่อคบนั่นเองค่ะ
พร้อมกับไปหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนที่โรงเรียนคอบอนั่นเองครับ
ตามไปดูกันเลยค่ะ โรงเรียนของเราจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
มีนักเรียนจำนวน 348 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน
ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือผู้อำนวยการเรวัตพงศโลค่ะ
คบเปิดกว้างทางด้านวิชาการและวิชาชีพ มีทั้งห้องเรียนที่เน้นด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนที่เน้นด้านภาษาและสังคมศึกษา รวมถึงห้องเรียนที่เน้นอาชีพและทักษะผู้ประกอบการ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีอาชีพในฝันและลงมือทำให้เป็นจริงได้
คอบอมีบรรยากาศที่น่าเรียน มีเพื่อนๆและรุ่นพี่ที่น่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
มีห้องสมุดไว้ค้นคว้าหาความรู้
ตกหลุมรักกลางที่ลาน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด
โรงอาหารมีของกินเพียบ มีห้องพยาบาลไว้ให้บริการค่ะ
น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกาย 37 ดีกรี
มีรถรับส่งฟรี
ว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโค
มีคุณครูที่ใจดีพร้อมให้ความรู้อย่างเต็มที่ และยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราให้ทุกคนได้มาสัมผัส
เข้าเรียนรอบโควต้าปีนี้ทางโรงเรียนของเรามีทุนการศึกษา หนังสือเรียน และชุดพละฟรีมอบให้ทุกคนอีกด้วยครับสำหรับนักเรียนที่เรียนดีที่ 1 ถึงที่ 3 เพียงขอใบรับรองจากโรงเรียนเดิม ทางโรงเรียนของเราก็มีทุนเรียนดีเพิ่มมาอีกด้วยครับ
สนใจติดต่อคุณครูฝ่ายแนะแนวหรือข่าวสารจากเพจ Facebook ของโรงเรียนได้เลยค่ะ
แล้วมาพบกัน
มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่โรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราคือค่ายบางระจันวิทยาคม คือมัธยมพัฒนาชุมชน มีแนวทางทำปัญญาให้คนเป็นคน ภาคเพียรอดทน อดทน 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 ด้วยใจ ม่วงขาว